Hi ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้ยังคงเป็นโยคะสำหรับคนขี้เกียจนะคะ เราจะเอาท่าง่ายๆมาร้อยสำหรับตื่นนอนขึ้นมาใหม่ทำได้บนเตียงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ อยู่ในท่าคลานนะคะ ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่หัวเข่าอยู่ใต้สะโพกนะคะ เท้าจะวางลากก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะยืดหลังกันนิดนึงนะคะ หายใจเข้าแอนหลังแอนอก เงยคาง หายใจออกนะคะ เขมวท้องโก่งหลังเยอะๆ สายตามองหาสะดือไว้ค่ะ กดคางชิดอกค่ะ อีก2ครั้งค่ะ หายใจเข้ายืด
เอาเป็นว่าก็
หายใจออกเขมวท้องโก่งเยอะๆค่ะ โก่งให้ถึงก้นกบเลย ครั้งสุดท้ายหายใจเข้า ยืด
การใช้กับเวลา อยู่ในปาร์ตี้
หายใจออกเขมวท้องโก่งหลังให้สุด
ฟังเพลงนี้ผมว่า Spotify ฟังเพลงนี้ทำได้
หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ
จอยเขา
พักค่ะ ทีนี้เราจะบิดเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ
โปรโมทได้ด้วย แชร์ แล้วก็นอกจากนี้
เดี๋ยวเราจะยกแขนแล้วก็สอดลงไปใต้ไหล่นะคะ
ฉะนั้น
ใครทรงตัวไม่อยู่สามารถเอามือวางดันพื้น ถ้าใครไปได้เอามือดันที่หลังได้นะคะ แล้วก็ผลักหลังสะโพกไปด้านหลังนะคะ เพื่อที่จะยืดนะคะ ค่อยๆเราค่อยๆบิดเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันนะคะ หายใจเข้ายกแขนขวาขึ้นมา หายใจออกสอดแขนใต้ไหล่ วางหัวไหล่ลงไปที่พื้น วางหูลงไปที่พื้น ใครทรงตัวได้แล้ว เอามือซ้ายวางไว้ที่ด้านหลังนะคะ
เราไม่ได้ใช้ HBO Max เราใช้ HBO Go
หายใจเข้านะคะ เอามือ ผลักสะโพกไปด้านหลังเยอะๆ
แต่ว่าที่เห็นนี้ TikTok เราใช้
หายใจออกเขมวท้องแล้วค่อยๆบิดลำตัว ใครที่ตึงแล้ว ค้างไว้เท่าที่ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปเยอะ
จะบอกท่านที่เรียกว่า
อยู่ในจุดที่เราตึงพอประมาณนะคะ
ที่ Disney Plus ตัวเต็ม
หายใจสบายๆ
ก็เป็นแนวเขาเรียกว่า Disney Pop เพื่อที่จะให้เกิดความ
ทำด้วยความผ่อนคลาย ทำด้วยความรู้สึกตัว
299 บ
พักลดมือลงแล้วดันลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกสอดแขนลงใต้ไหล่ วางหัวไหล่ลงไปลงไป มืออีกข้างเอามาดันหรือ วางที่สะโพกนะคะ หายใจเข้า หายใจออกเขม่าท้องบิดลำตัว หายใจสบายๆ ถ้าใครจับหลังไม่ไหว จับที่พื้นได้นะคะ เริ่มใหม่ๆ จับพื้นก่อนก็ได้นะคะ หายใจสบายๆ ค้างท่าหายใจเข้าออกลึกยาวๆนะคะ พักลดมือลงแล้วค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้ท่าต่อไปนะคะ จะคล้ายๆกับท่ากระต่ายนะคะ ลองดูก่อนนะคะ เอามือเข้ามาใกล้นิดนึงนะคะ เอาศีรษะ เอาท้ายทอยวางลงไป เอาศีรษะเข้ามาใกล้ๆนิดตัวลำตัวนิดนึงนะคะ ให้มันยืดหลังท้ายทอยนะคะ ผลักอึ๊บขึ้น แล้วก็ผลักศีรษะไปทางด้านหน้า เพื่อจะยืดหลังตรงนี้นะคะ และช่วงท้ายทอยนะคะ ท่านี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องคอนะคะ ไม่ต้องทำนะคะ ข้ามไปได้เลยนะคะ ทำท่าใหม่ได้เลยนะคะ ลองดูนะคะ ขยับมือมาใกล้ศีรษะ เอาศีรษะวางลงไปให้ใกล้เข่าให้มากที่สุด แล้วค่อยๆดันไปด้านหน้า หายใจลึกๆ ให้เรารู้สึกยืดที่ด้านหลังลำคอ ที่หลังส่วนบนของเรา
อีโมจิกับเขาด้วยนะ มีอะไรบ้าง
พักกลับมาตรงกลางค่ะ ค่อยๆคลายออกมานะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าพื้นแข็งไปหรือเสื่อแข็งไป ทำแบบนี้ที่เตียงได้เลยนะคะ เอาเท่าที่ ไหวนะคะ เราจะได้ดันท้ายทอยแล้วก็ยืดหลังส่วนล่างของเรา เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการฝึกโยคะง่ายๆสำหรับคนที่ขี้เกียจอย่างเรานะคะ ฝึกง่ายๆในทุกๆวันได้ประโยชน์มากกว่าการหักโหมฝึกในแต่ละวันที่ยากมากๆแต่ว่าทำน้อยวันนะคะ เลือกเอาที่ตัวเองถนัดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้เจด้วยนะคะ มีคอมเมนต์อะไรเม้นไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวจะมาตอบนะคะ